วันนี้แกงหมูใส่ฟักทองนะคะ อันนี้ผัดหัวกะทิกับน้ำพริกแกงก่อนนะคะ ผัดให้หอมๆเลย แล้วก็ใส่หมูได้เลยนะคะ อันนี้ฟักทอง ฟักทองบัตเตอร์นะคะ แล้วก็มีเนื้อหมู โหระพาใบมะกรูด ไม่ทำไมมันหมูวะ อันนี้หมูนะคะ โหระพาใบมะกรูด แล้วก็ฟักทอง อันนี้ผัดพริกแกงพอหอมแล้วนะคะ ใส่หมูได้เลยค่ะ ใส่ตรงนี้ ใส่ไปหมดเลย เออ อันนี้ใส่ไปครึ่ง หมูก็ประมาณเกือบโลนึงนะคะ ผัดกับน้ำพริกให้มันหอม ผัดกับน้ำพริกให้มันหอมนะคะ แล้วก็ใส่หางกะทิลงไปเคี่ยวสักประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ แล้วค่อยใส่ฟักทองให้หมูมัน เข้ากับน้ำพริกก่อน ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลาอะไรปรุงรสให้หมูมันอร่อยก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ฟักทองนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อน หน่อยหนึ่ง น้ำปลา น้ำปลาหนึ่งทัพพีนะคะ เกลือสักครึ่งช้อนนะคะ แกงต้องใส่เกลือนะคะ ถึงจะอร่อย แล้วก็มาใส่ฟักทองเลยค่ะ ทองเยอะไปไหมเนี่ย ใส่ฟักทองต้มให้มันสุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวราดด้วยหัวกะทินะคะ เนี่ยค่ะ เคี่ยว ฟักทองกับ น้ำพริกแกงก่อนนะคะ ให้ฟักทองนิ่มอะค่ะ อยากจะรู้ว่ามันสุกไหมก็เอาฟักทองขึ้นมาแล้วก็หั่นดูนะคะ ถ้าหั่นเข้าก็โอเคใช้ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ เราลองเอาฟักทองขึ้นมาแล้วหั่นดูนะคะ ถ้าหั่นเข้าอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ใส่หัวกะทิได้เลยค่ะ อ๋อ ไม่ไม่ยืนฝั่งนี้ มันเห็นเห็นเห็น เพิ่มน้ำตาลอีกหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ราดหัวกะทินะคะ พอใส่หัวกะทิเดือดแล้ว ก็ใส่ โหระพาใบมะกรูดพริกสดได้เลยนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะน่าทานไหมคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะสวัสดีค่ะ